ทอดปลาร้าครับ ทอดปลาร้าปลาน้ำโขง ครับ นี่ทอดใบมะกรูด อันนี้มะลาดเลยเบิดครับนี่ ครับวิธีทำปลาร้าทรงเครื่อง แล้วก็คั่วดีๆนะครับคั่วแล้ว แล้วก็ จะเอามาราดใส่ ตัวปลาครับ โรยด้วยใบมะกรูดทอด กำลังปรุงครับ เหยาะรสดีลงนิดหน่อย แซ่บบ่แซ่บผมเบิ่งหุ่นในครัวเลยนะครับเด้อ เต็มเลย <laughs> เต็มเต็ม เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะราดนะครับ ครับ ปลาร้าทรงเครื่อง โรยด้วยใบมะกรูดทอด เพื่อความ กรอบๆและพริกทอดอยู่ไหนเนี่ย พริกทอดไม่มีครับเราใช้พริก ดิบ โอ้นั่นไง โอ้ย
ตาไหม
ตาไม่เหมือนยายเนาะ
ไป
เรียบร้อยแล้วนะ โอ้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ ใช้พริกดิบครับเนี่ยทอด จะได้อร่อย นี่ครับวิธีการให้ ปลาร้าทรงเครื่องก็ได้ ปลานี่เป็นปลาปากน้ำโขงนะครับที่ เขาไปปิวมองมาได้ปลาปากน้ำโขงแม่น้ำโขง ตัวละ 3-4 ขีดหมดเลยครับตัวละ 3-4 ขีดตัวละกิโลเอาก็ มาเฮ็ดปลาแดกไว้หมักใส่ นี่ไว้ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ลวกผักครับ